สวัสดีค่ะวันวานเองค่ะ วันนี้วานจะพาไปที่หาดใหญ่นะคะ เราจะไปที่หลีเป๊ะกันค่ะ ไปสอบดำน้ำ Advance กันค่ะแต่เรา
สวัสดีครับ
ไปหลีเป๊ะกันเลยนี่น้องบีบ๊อบนะคะ
ครับอย่าลืมไปติดตามช่องบีแบบเนียนสาวด้วยนะครับ
บีบ๊อบ Little Sound นะคะโอเคโปรโมทช่องกันที
ใช่ <laughs> โปรโมทช่องเลย
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หลีเป๊ะค่ะ ตอนนี้เราถึงสนามบินหาดใหญ่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถตู้ไปนะคะ เราจะไปขึ้นเรือกันค่ะ เจอกันค่ะ อันนี้เราจะนั่งรถตู้ไปกี่ชั่วโมง
ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งนะคะ เพื่อไปที่จะนั่งไปที่ไหน
สองชั่วโมง
อ่ะเราจะนั่งไปที่ไหน รู้ไหมเนี่ย
ถามพ่อครับถามพ่อ
อ๋อต้องถามพ่อด้วยถามลูกไม่รู้เหรอ
<laughs> ไม่รู้จำไม่ได้จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้
จำไม่ได้ด้วยค่ะ เอาเป็นว่าไปถึงไหนก็ถึงนั่นเลยเนาะ
จำไม่ได้ ขี้ลืม
หลังจากนั่งรถตู้ประมาณสองชั่วโมงนะคะ เราถึงเรือแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนเรือ Mv.Mariner แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศเรือค่ะ เรามาดูห้องเรือของเรากันนะคะ เราอยู่ห้องเบอร์สองนะคะ ดูห้องเราค่ะ นี่นี่เตียงเรานะคะ ใต้เตียงใส่ของได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นห้องของน้องบีบ๊อบกับครูบูมนะคะ
ชมเรือกันไปแล้วภารกิจต่อไปของเราก็คือการประกอบ บี ซี ดี Regulator เตรียมไว้ค่ะ อ่ะเสร็จแล้วมาดูชั้นสองกันค่ะ ชั้นสองของเรือเป็นห้องซาลูนห้องกัปตันและห้องรับประทานอาหารค่ะ บนเรือมีแม่ครัวใจดีคอยเตรียมอาหารและน้ำให้เรากินตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วก่อนจะเข้านอนในคืนนี้คุณครูก็ได้จัดกลุ่มให้เราและอธิบายเรื่องการดำน้ำในทริปของเราค่ะ พรุ่งนี้จะได้ลงดำน้ำที่หลีเป๊ะแล้วตื่นเต้นมากๆเลยเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้คือวันแรกของการดำน้ำนะคะ แล้วตรงนี้ที่ว่านอยู่ก็คือห้องซาลูนค่ะ ดูสิ ห้องนี้เป็นห้องพักผ่อนนะ สามารถเข้ามานั่งเล่นนอนเล่นนะคะ ดูทีวีทำอะไรก็ได้นะคะ อันนี้เช้ามากๆยังไม่มีใครอยู่นะคะ เราก็เลยมายึดห้องซะเลยนะคะ วันนี้ตอนเช้าฝนตกหนักมากค่ะ ก็เดี๋ยวค่อยดูกันไปว่าจะลงไปดำน้ำได้ไหมนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววานจะพาทุกคนไปกินข้าวเช้ากันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้าวเช้ากันเลย โอเคมากฝนก็ตกลมก็มานะคะ แล้วก็แบบว่า พายุเข้าดูสิ อืม
พอใกล้จะดำน้ำ dive แรกฝนก็เริ่มหยุดตกแล้วค่ะ ก่อนจะดำน้ำทุก dive คุณครูก็จะมาอธิบายจุดที่เราจะลงดำกันค่ะ เอาล่ะ พร้อมแล้วสวม บี ซี ดี Regulator ใส่หน้ากาก แล้วไปดำน้ำกันเลย
ค่ะ dive แรกก็ดำจบไปแล้วนะคะ ก็เกาะตามแนว ไหลเลาะตามแนวปะการังไปนะคะ แต่ว่ากระแสน้ำมันแรงมากค่ะ ก็โดนพัดปลิวไปเรื่อยๆนะคะ พยายามทรงตัวอยู่ นะคะ dive leader ก็พยายามเรียกเรากลับไปค่ะ แล้วก็ปลิวไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าโดยรวมก็โอเคค่ะ ข้างล่างสวยดีนะคะ อันนี้คืออาหารเช้านะคะ อีกมื้อหนึ่งจากที่เราไปดำ dive แรกนะคะ ตอนแรกนึกว่าขนมปังตอนเช้าจบแล้วแต่ยังไม่จบค่ะยังมีอีกนะคะ
เอาล่ะหลังจากกินข้าวเช้ากันแบบจริงจังเสร็จแล้ว เรือของเราก็มาจอดยังจุดดำน้ำ dive ที่สองของวันนี้แล้วค่ะ เราไปดำน้ำกันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนดาดฟ้าเรือนะคะ พาทัวร์เรือของเรานะคะ ก็คือ Mv.Mariner Bunnak นะคะ ดาดฟ้าเรือบันไดก็จะไต่ชันๆหน่อย แล้วก็ขึ้นมาก็จะมีเก้าอี้นั่งนะคะ เดี๋ยวฉายให้ดูเลย เก้าอี้นั่งมีโต๊ะนะคะ แล้วก็ชมวิวสวยๆบนนี้ได้ค่ะ แต่ว่าแดดร้อนมาก
อ่ะ ปิดท้ายก่อนจะลงไปดำ dive สามด้วยภาพข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยๆค่ะ แล้วก็จุดที่เราจะลงไปดำน้ำกันค่ะ ไปดำกันเลย
ก็ผ่านไปแล้วนะคะกับการดำน้ำ dive ที่สามนะคะ เมื่อกี้นี้ dive ที่สามนะคะ ก็ลงไปรอใต้ทะเลนานพอสมควรนะคะ แล้วเราก็เจอปลาสิงโตปลาดาวนะคะ แล้วระหว่างที่รออยู่ที่ทรายปลาสิงโตมันก็ค่อยๆว่ายเข้ามาหานะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันมีพิษ เราก็จ้องมันแหละว่าเอ้ยมันมันมันมาเรื่อยๆทำไมมันไม่ออกไปสักทีอะไรอย่างงี้นะคะ จนกระทั่งพี่บูมมาสะกิดนะคะ ว่าอย่าไปโดนมันนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้ใต้ทะเลนะคะว่ามีปลามีพิษเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย อ่ะเอาเป็นว่าต่อไป dive สี่นะคะ เป็น dive sunset เวลาห้าโมงเย็นนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกัน dive สี่ค่ะ
เราเข้าไปใกล้กว่านี้
จบการดำน้ำวันแรกแล้วนะคะ เราก็มาจบกันที่เกาะตัวนี้ค่ะ เขาพาเรานั่งเรือมานะคะ มาดูบรรยากาศเกาะนะคะ แล้วก็ ประมาณสองทุ่มค่อยมารับเรากลับไปขึ้นเรือเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเกาะกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปถนนคนเดินนี่น้องอุ้มนะคะ รูมเมทค่ะ ไปดูถนนคนเดินกันนะคะ มีเวลาชั่วโมงหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นค่ะ ถึงแล้วนะคะ ถนนคนเดินของหลีเป๊ะค่ะ เรามาถึงเกาะแล้วก็เหมือนกับว่าร้านมันปิดเยอะอะค่ะ ก็เลย จบแค่โรตีกับชาชักนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือกลับไปนอนค่ะ
วันแรกก็จบไปแล้วนะคะกับการดำน้ำสี่ dive ค่ะ วันพรุ่งนี้จะดำอีกสี่ dive นะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ